ออโต้นะครับเห็นไหม ไอ้ตัดแล้วนะครับ พอถึงสุดแล้วมันจะตัดนะ ดูตอนลงนะครับเอา สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ คลิปนี้มาดูว่า กระจกไฟฟ้ารถยนต์นะครับ รถผม มันเป็นกระจกที่แบบ ขึ้นลงไม่ใช่ออโต้นะ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ ลองดูนะครับผมยังไม่เคยลองนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สั่งมามันเป็นออโต้ขึ้นออโต้ลงแต่ของผมอ่ะมันทำงาน เป็นแบบ manual หรือกดด้วยมือมาดู ตอนลงนะครับดู เนี่ยเราปล่อยลงเห็นไหม ลงครับ reset ก็เหมือนเดิมนะผม reset แล้วมันก็เหมือนเดิมเอาขึ้นนะครับ อ่ะ ครับ control ด้วยมือนะเดี๋ยวผมจะ reset นะ ห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวลง หนึ่งสองสามสี่ห้านำขึ้นนะครับ นะ เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ มันยังเป็น manual นะลงก็ manual นะ อ่ะ มาดูเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ มาดู ที่การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ใช้นิ้วนะครับ นี่ มันจะมีตัวนี้นะเห็นไหมเนี่ยเรากด ผมเคยทำไว้หลายคลิปแล้วนะย้อนไปดูได้ ตัวนี้มันคือตัวใหม่นะที่ผมสั่งมา เดี๋ยวบิดบิดกุญแจไปสวิตช์ออฟก่อนนะครับ เผื่อมันช็อตนะ ใส่ครับเวลาใส่ก็ให้มันตรงตำแหน่งเดิม ปึ๊บ เปิดสวิตช์นะครับมาดูมันจะออโต้หรือเปล่า ตอนนี้ ลงลงไม่ออโต้นะเดี๋ยวผมจะ reset นะขึ้นไปขึ้นไปให้สุดนะครับแล้ว reset หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาลงครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเราดูขึ้นนะครับ อ้าวออโต้นะครับเห็นไหม ไอ้ตัดแล้วนะครับ พอถึงสุดแล้วมันจะตัดนะ ดูตอนลงนะครับอ้าว ออโต้นะครับเป็นไง นี่ออโต้นะครับ เปลี่ยน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะถ้าใครต้องการเนาะถ้าแบบอยากได้เป็นออโต้เนาะ ของผมมันก็ ตัวเนี้ย มันไม่ออโต้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับตัวนี้เป็นงานเทียบตัวนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะมันเสีย โอเคนะครับ กี่นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ไขควง เช็คไฟเป็นไขควงเช็คไฟสิบสองโวลต์นะครับใช้กับไฟบ้านไม่ได้นะตัวนี้ เรามาเช็คดูนะครับ ตอนแรกเราเช็คไฟนี่ก่อน เห็นไหม เส้นสีเขียวแดงก็คือสาย ไอ จี ก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟเส้นนี้ต้องมา เห็นไหม เห็นเนาะ เวลาเรากดขึ้น เราเช็คเส้นนี้นะ เส้นน้ำตาลแดงตัวนี้ แล้วก็สายลงก็คือสายน้ำตาลขาวเส้นนี้ เวลาเราเช็ค ตัวนี้เป็นเป็นออโต้นะ ผมมาดูว่าถ้าเรากดขึ้น ไฟต้องแดงพอขึ้นสุดตรงนี้ถ่ายกระจก ขึ้นสุดตัวนี้มันก็ต้องดับนะครับ เห็นไหมเห็นภาพรวมไหม เห็นไหม เห็นตัวนี้ไหมไม่ยังไม่ได้ไม่ได้กดเห็นไหมโอเคนะ สังเกตนะ ผมจะกดสวิตช์นี้ขึ้นนะ สังเกตนะ ไฟมันก็จะต้องตัดตัดนะ มันจะดับอ่ะดูนะครับ ดูนะ ถ้าเป็นสวิตช์ที่ดีนะครับ นี่ก็คือปกตินะ แต่ถ้าเป็นไฟแดงอยู่ตลอดแสดงว่ามอเตอร์มันทำงานตลอด มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวมอเตอร์พังนะครับ มาดูเส้นขาลงนะ เส้นนี้นะ เส้นน้ำตาลขาวตัวนี้ เดี๋ยวผมจะกดลงนะ เห็นไหมเห็นตัวกดอยู่นี่อ่ะดูนะครับอ้าวดูนะ เห็นไหม ตัดแล้วนะครับ เห็นไหม แสดงว่าสวิตช์ปกติใช้งานได้ดีนะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมถ้าใครที่อยากใช้เป็นออโต้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเช็ค ตัว เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนนะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ผมสั่งมาให้ลูกค้าเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักสอบถามผมได้นะ ตัวนี้ เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ถึง สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้ ถ้ารุ่นอื่นจะใช้ไม่ได้นะ คนละปีกัน ผมจะเสียบตัวนี้ใส่นะครับ กดสวิตช์กุญแจ ออนนะครับ ถ้ามอเตอร์ ไม่ใช่มอเตอร์ ถ้ากระจกท่านไม่ขึ้นนะครับ หรือไม่ลงหรือไม่ทำงาน ขั้นตอนแรกเราจะมาเช็คก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เราจะมาเช็คตัวนี้ นี่ เส้นนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละเดี๋ยวผมทำให้ละเอียดอีกรอบนึงเนี่ย เห็นไหม เส้นเขียวแดงตัวนี้ไฟต้องมา ถ้าไฟไม่มาแสดงว่าต้องไปเช็คฟิวส์ เช็ครีเลย์นั่นเอง ต่อมานะครับ มาเช็คเส้นสีน้ำตาลแดง ถ้ากดขึ้นไฟต้องมา ตัวนี้เป็นแมนนวลนะ เนี่ย ไฟต้องมาอย่างเงี้ย โอเค ถ้ากดลงนะครับ น้ำตาลขาว ไฟต้องมา นี่คือปกตินะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ สันนิษฐานได้ว่าเป็นที่มอเตอร์ แต่เราก็ไม่ชัวร์ เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัด ผมจะใช้มิเตอร์วัดเพื่อความชัวร์นะครับ ว่าเกิดจากที่มอเตอร์จริงๆนะครับ ไฟมานะครับ แต่มันไม่ทำงาน มาใช้มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตัวนี้ นี่นะครับปรับไปที่วัดโวลต์ ดี ซี นี่ครับ วัดโวลต์ ดี ซี เนาะ อันนี้ก็คือมันปกติเนาะ ผมมาเช็คให้ดูเฉยมันเป็นปกติ ผมจะจับเส้นนี้เนาะ เส้นสีเนี่ย เส้นน้ำตาลแดงแล้วก็น้ำตาลขาวเนี่ย เส้นนี้ ไฟต้องมา สิบเอ็ด โวลต์ สิบสอง โวลต์เนาะ ผมจะกดขึ้น นี่ เห็นไหม มือนึงจะกดด้วยเดี๋ยว เห็นไหมเห็นนี่เนาะ เห็นไหมเห็นนี่ ถ่ายนี่ก่อน ไม่ถ่าย ถ่ายตรงนี้ก่อน อ่ะ ถ่ายตรงนี้ก่อน นี่ เห็นไหม นี่ เห็นนะ น้ำตาลแดงแล้วก็น้ำตาลขาวเนาะ เป็นสายมอเตอร์นะ อ่ะ แล้วก็มาดูที่ มันจะลำบากนะ เห็นไหม เห็นหมดไหม เห็นนี่ด้วยเนาะ เห็นนี่ด้วยเนาะ เดี๋ยวขออภัยท่านผู้ชมนะครับ มันผมจะกดขึ้นเนาะ นี่ผมจะกดขึ้น ผมเช็คที่สายมอเตอร์ตัวนี้เห็นไหม เห็นไฟไหม เห็นตัวมิเตอร์ไหม อ่ะ ผมจะกดขึ้นนะ สังเกตนะ ตัวเลขตัวนี้จะขึ้นขึ้นนั่ง สิบสอง โวลต์ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง โวลต์นะดูนะ เห็นไหม ขึ้นแล้ว สิบ อ่า ประมาณ สิบ โวลต์นะครับ เห็นไหม เพราะว่ามิเตอร์ตัวนี้ของผมมันจะ diff อยู่ประมาณ หนึ่ง โวลต์นะครับ อ่า พอผมกดลงนะครับ ก็สลับมาเส้นนี้นะ สีแดง ไอตัวปลายตัวมิเตอร์ตัวนี้ สีแดงมาจิ้มที่น้ำตาลขาว แล้วก็สีดำมาที่น้ำตาลแดง ถ้าเรากดลงเนาะ มาดูไฟ เห็นไหม ดูไฟนะ สังเกตไฟนะ ประมาณ สิบ โวลต์ ขึ้นแสดงว่าปกติเนี่ย คือปกติเนาะ นี่ปกติ แต่ถ้าเรากดปุ๊บ ตัวเนี้ย ไฟไม่มาเลย ศูนย์โวลต์อย่างเงี้ย แสดงว่า เป็นที่สวิตช์นะครับ เป็นที่สวิตช์ สวิตช์ไม่ทำงานนะครับผม นี่ ที่เช็คง่ายๆนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หรือฝากกดติดตามให้ช่างสุนทรด้วย จะได้ทำคลิปดีๆให้มีประโยชน์ คลิปดีๆที่มีประโยชน์มาให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ